จีบผู้หญิงไม่ติดแน่ถ้าใช้สองวิธีนี้ มีผู้ชายคนไหนไหมครับที่กำลังจีบผู้หญิงสักคนหนึ่ง แล้วเราดันไปใช้สองวิธีนี้ให้คุณเตรียมใจไว้เลยว่ามันอาจจะไม่ได้ผลวิธีที่หนึ่งบอกรักทันที เอาโค้ชเอมก็คนเนี้ยผมชอบผมเจอเขาก็อยากจะบอกรักทันทีหรือบางคนอ่ะโหแอบชอบมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งแล้วถึงเวลาเนี่ยมันสิบปีแล้วอ่ะโค้ชเอ็มอยากจะเผยใจไปได้แล้วว่าฉันแอบชอบเธอนะคุณยังไม่เคยไปคุยกับเขาเลยอยู่ๆแบบเจอหน้าแล้วก็บอกชอบบอกรักทันทีในฝ่ายผู้หญิงเขาก็จะคิดแค่ว่าเออคุณเพิ่งมาเจอกับเขาอยู่ดีเขาไม่ได้ไปดูประวัติคุณหรอกว่าอ๋อคุณเคยแอบชอบเขามาประมาณสิบปีแล้วเขาไม่รู้เพราะฉะนั้นการรุกเร็วเกินไปมันไม่ได้ผลหรอกครับแต่วิธีการที่จะจีบผู้หญิงแล้วให้ได้ติดให้ได้ใจให้ได้เป็นแฟนเนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันต่อในคลิปต่อๆไปกันแล้วกันนะครับและถ้าเกิดคุณจีบแบบวิธีที่สองก็อาจจะไม่ติดอีกนะครับและวิธีที่สองที่จีบไม่ติดก็คือใช้เงิน อะอะอะหลายคนจะบอกว่าเอ้ยโค้ชเอ็มนี่ยุคสมัยไหนแล้วการใช้เงินเนี่ยโอ้โหแบบได้ใจผู้หญิงง่ายๆเลย ผมไม่ได้เถียงนะครับแต่ การเริ่มต้นคุณไม่ควรใช้เงินคุณจะใช้เงินได้ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มได้ใจผู้หญิงคนนั้นไปบ้างแล้วบางทีเราเห็นภาพลักษณ์ในโลกออนไลน์เยอะใช่ไหมครับที่การใช้เงินทำให้ผู้หญิงหันมามองใช่ครับผมไม่ได้เถียงนะ แต่ว่า ใจลึกๆอาจจะได้แค่เงิน เงินแลกการมองเห็นเงินแลกการหันมามองและมันจะเหนื่อยครับเมื่อคุณใช้เงินเป็นตัวตั้งต้นทำให้ผู้หญิงคนคนหนึ่งที่แบบเป็นคนดีสำหรับคุณเนี่ยเขาจะหันมามองว่าเฮ้ยใช้เงินกับฉันได้เปย์ฉันได้ก็เปย์คนอื่นได้สิวะหรือดีไม่ดีนะครับคุณอาจจะได้ผู้หญิงที่แบบว่าเออเปย์มาสิฉันไปกับเธอได้แต่ฉันก็ไม่ได้รักเธอนะอาจจะดูสับสนนะครับ เพราะว่าผมก็บอกว่าเงินเนี่ยก็สำคัญอยู่ในส่วนหนึ่งแต่ว่าเป็นส่วนสำคัญที่รองลงไปครับอันดับแรกคือคุณจะต้องชนะใจทำคะแนนก่อนจีบก่อนโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณมีเงิน ผู้หญิงอาจจะรู้ว่าโอ้คุณมีเงินเฮ้ยแต่มาจีบเขาโดยที่คุณไม่ได้ใช้เงินออกมาโชว์ไม่ได้แบบขับรถหรูมาโชว์ไม่ได้ซื้อของแพงมาโชว์ แต่คุณทำคะแนนด้วยการพูดจาการพูดคุยการเข้าไป take care การเข้าไปเป็นห่วงการเข้าไปอยู่ในโลกของผู้หญิงคนนั้นก่อน เมื่อคุณค่อยๆได้ใจได้คะแนนแล้ว ถึงตอนนั้นนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเสริมไปด้วยการเปย์ทีหลังก็ยังทันและมันได้ใจด้วยที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่ผมมาจากกลุ่มเพื่อนของผมโอเคแหละเงินมันก็สำคัญแต่ถ้าเกิดผู้ชายเข้ามาด้วยเงินเพื่อนของผมก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอา say no say no เพราะว่าผู้ชายนั้นอาจจะไม่ได้จริงใจกับเขาคนเดียวดังนั้นถ้าอยากจะจีบผู้หญิงให้ติดแน่อย่าใช้สองวิธีนี้เด็ดขาด